สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ก็จริงๆลี่อัดคลิป random รันใจอะเอาไปคลิปหนึ่งแต่แบบ ไปนั่งหาแล้ววันนี้จะมาลงหาย หายซะงั้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอ่านพลังงานนะคะ ของคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้แล้วกันนะคะ ว่าความรักของคุณนะคะ เออ ความรักของคุณนะคะ ช่วงนี้จะเป็นยังไง แล้วก็เรื่องราวมันอาจจะเป็นในอดีตปัจจุบันหรือในอนาคตของคุณก็ได้ ถ้าตรงมันก็คือตรงทั้งหมด แต่ถ้าไม่ตรงก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะคะ นะ ก็ขอสับไพ่นิดนึงค่ะ ชอบเอฟเฟกต์ในนี้มาก มันทำให้หน้าเราสวยโดยที่เราไม่ต้องแต่งหน้าเลยนะคะ เออ เดี๋ยวเราจะแบ่งไพ่ออกมานะคะ เดี๋ยวดิจะมาอ่านนะ อืม อันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราสับไพ่กันค่ะ ด้วยพื้นที่เราน้อยแล้วก็ ใครที่ชอบการอ่านของลี่นะคะ ก็กดถูกใจมาคอมเมนต์กันได้นะคะ เออ พลังงานฝั่งคุณเป็นยังไง อันนี้คือพูดถึงเรื่องราวของคุณก่อนนะคะ เป็นแบบความคิดตัวตนของคุณก่อน อืม คุณวางแผนในเรื่องของอนาคตอยู่นะคะ ถ้าตอนนี้หลายๆคน คำนึงถึงในเรื่องของอาชีพ คำนึงถึงในเรื่องของ เอ่อ การหาเงินนะคะ เนาะ ตอนนี้คือคุณกำลังวางแผนอยู่ค่ะ เพื่อที่จะดูแลในเรื่องของครอบครัวนะคะ เงินหรือ หรืองานที่มันสามารถขยับขยาย หรืองานที่มันแบบ เอ่อ สามารถทำให้คุณแบบอยู่ได้นานๆถึงวัยเกษียณอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณกำลังคำนึงถึงอนาคตของคุณในเรื่องนี้อยู่มากๆเลยนะคะ ส่วนพลังงานของตัวเขาเป็นยังไง เฮ้ย คุณได้สามไม้ เขาได้สี่ไม้ค่ะ ตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหานะคะ ในเรื่องของความมั่นคงทางอาชีพนะ ฝั่งเขาอะ เออ แต่ตัวคุณอะมันเหมือนกับว่า อืม ตอนนี้ก็โอเคอยู่ แต่ก็อยากที่จะโอเคมากขึ้นกว่านี้ แต่ฝั่งเขามันเหมือนกับว่า เออ ความมั่นคงของเขาอะ มัน มันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะ ในชีวิตอะ รู้สึกว่าแบบมันอาจจะสั่นคลอนนะคะ แต่ก็อาจจะพูดหรือบอกใครไม่ได้ เออ นะ อืม แล้วฝั่งคุณน่ะ ฝั่งคุณโชคดีนะคะ เรียกว่า ตัวคุณน่ะ มันมีทั้งความปรารถนาดีให้กับ เอ่อ คนในครอบครัวของคุณเนาะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ ครอบครัวของคุณนะคะ ก็สนับสนุน หลายๆอย่างให้คุณอยากกระทำเต็มที่มากๆ เออ ไม่ว่าจะเป็นแบบคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย พี่น้องอย่างเงี้ย สนับสนุนให้ ให้คุณทำในสิ่งที่คุณอยากทำหรือคุณชอบจริงๆ เออ ดีจังเลยอ่ะ เออ แล้วก็ แล้วความรักล่ะ <laughs> ทำไมลี่ถึงอยากจะพูดแบบเนี้ย อยู่ๆก็อ่านแบบนี้เฉยเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปฝั่งเขาก่อนเลย เดี๋ยวเราจะกลับมาถึงความรักว่าเขาคิดยังไงหรือคุณคิดยังไงแล้วกันนะ อ่ะ ฝั่งเขาเนี่ย มันก็ต้องเท่ากันเนาะ ถ้าเราอ่านในเรื่อง เรื่อง เรื่องส่วนตัวของคุณแล้วเราก็ต้องอ่านเรื่องส่วนตัวของเขา โอ้โห ไร้ทิศไร้ทางค่ะ อยากมีความมั่งคั่ง อยากมีความมั่นคงแต่ไร้ที่ปรึกษาอยู่ตัวคนเดียวนะคะ อยู่ตัวคนเดียวทำยังไงดีคิดอยู่ได้แต่แบบหมกมุ่นอยู่กับตัวคนเดียว นั่นแปลว่าในพลังงานเนี้ยนี่มองว่าเดี๋ยวขอไปเปิดของคุณก่อนนะ คราวนี้มันเรื่องของความรักความใจแล้วใช่ปะ ตัวคุณยังชอบเขาอยู่ค่ะ ยังชอบเขาอยู่ ยังยังยังมีความรู้สึกดีๆกับเขาอยู่นะคะ มีความสิเนหา มีความสิเนหากับเขาอยู่ บางคนเนี่ยแอบส่องแอบมอง บางคนซื้อข้าวซื้อของไปให้เขามีความรักที่มั่นคงและสม่ำเสมอด้วยนะ ไม่เคยลดน้อยลงลงไปเลยนะ รักเขายังไงก็รักอยู่อย่างนั้น รักปักจิตปักใจด้วยนะจ๊ะ แล้วก็คิดถึงอนาคตด้วย โอ้โห ว้าว ชีวิตกำลังดี <laughs> แต่เขาล่ะ จะเป็นยังไงไหนมา ดูซิ พลังงานเป็นยังไง สิบไม้ คุณต้องให้กำลังใจเขาเยอะนะคะ เขาเขาอาจจะ ตัวคุณเนี่ยอาจจะ เอ่อ พยายามเข้าหาเขา แต่ตัวเขาปิดกั้นตัวเองนะ เพราะเขาแบกรับภาระหรือสิ่งที่เขาคิดอยู่เนี่ยในใจเนี่ยเต็มไปหมดเลย คืออะไรก็ไม่รู้ยุ่งเหยิงไปหมดเลย แบกรับทุกอย่างแล้วก็อยู่กับตัวคนเดียว ถ้าสังเกตเนี่ยไพ่ตั้งแต่เริ่มต้นถึงตอนเนี้ย อยู่ตัวคนเดียวล้วนๆนะคะ แล้วก็หนักอกหนักใจไม่มีใคร แล้วก็ไม่พร้อมที่จะแบ่งเบาสิ่งตรงเนี้ยให้ให้ให้ออกไปด้วย สมมุติว่าถ้าคุณไปถามว่าเธอเธอเป็นอะไร ทำไมช่วงนี้เธอเปลี่ยนไป เขาก็จะไม่ได้เล่าให้คุณฟังนะ เออ ไม่ได้เล่าให้คุณฟัง ก็คือจะเป็นคนที่แบบ เก็บเงียบ มากๆนะคะ เก็บไว้กับตัวเอง แต่ถามว่าคุณมองไปแล้วคุณรู้ไหม เอาก็คนเราแอบชอบทุกวันน่ะ เราก็รู้สิว่าเขาคิดยังไงใช่ไหม เออ ใครเป็นน่ะ ใครเป็นอยู่ตอนนี้ไหนไหนพูดสิ แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ลี่บอกว่าเดี๋ยวลี่จะหยิบไพ่ให้ดูใช่ไหมว่า ตัวเขาอะขึ้นมาคือ คือมันสุดแสนเหงามากๆเลยอะ เห็นปะ ดูดิ มันแบบ อืม เก็บไว้กับตัวคนเดียว ไม่บอกใครเลย อยากนั่งคนเดียว คิดคนเดียว เสียใจคนเดียว ขังตัวเองไว้อะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ พลังงานเขาสุดแสนเศร้าเหลือเกิน เจ้าพ่อคุณลุนช่องนะคะ ต่อมาพลังงานคุณล่ะ โอ้ พอคุณรู้ พอคุณรู้จากแม่หมอแล้ว คุณก็เสียใจ คุณก็เศร้าเด้ เออ คุณก็รู้สึกว่าแบบ ทำไมอ่ะ ทำไม นี่ดูดิ โอ้ย ตายละ ตายละ อืม อย่าเศร้าไป เราต้อง เราต้องเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเขานะคะ เราอย่ายอมแพ้ ดูเหมือนคุณจะชอบเขามากๆ แล้วก็แอบชอบเขาข้างเดียวปะเนี่ย เออ แต่ว่าก็ ก็เป็นคน คนที่แอบชอบแล้ว action ด้วย เท่าที่ดูนะ เออ ถ้า เออพยายามทำจิตใจให้เข้มแข็งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ที่ดีให้กับเขาอย่าไปมองถ้วยที่มันล้มเหมือนกับ ที่เขามองนะให้มองถ้วยที่มันตั้งอยู่ก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับเขาอะค่ะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้จะดียังไงดีค่ะเป็นพลังงานบวกให้เขาเออเป็นพลังงานบวกให้เขาเป็นสิ่งดีๆให้กับเขาได้ด้วยนะคะแม้วันนี้อาจจะยัง ไม่ส่งผลแต่เราทำไปเรื่อยๆเนี่ยแปดเหรียญบอกว่า เราทำไปเรื่อยๆผลแห่งการพยายามไม่เคยทรยศใครเออ <laughs> ผลแห่งการพยายามไม่เคยทรยศใครแต่ตัวเขาก็ยังปิดกั้นอยู่นะจ๊ะคุณต้อง พยายามมากๆอ่ะพยายามอีกอ่ะเออเพราะเขาเต็มไปด้วยความเครียดมากๆเลยคุณ ตัวคุณอาจจะพยายามเข้าหาเขาแต่เขาปิดหูปิดตาจริงๆมันก็จะแกะได้นะแต่เขาไม่แกะนะอืม เขามีความกดดันนะคะเออไม่อยากคุยกับใครเป็นแบบเป็นช่วง introvert เออ introvert นะคะเขาทำเขาทำอยู่ อ่ะแล้วพลังงานคุณอ่ะ เขาเขาทำฉันก็อยากจะสร้างกำแพงไว้เหมือนกันเพราะฉันไม่รู้ฉันจะบุกยังไงฉันก็เขิน นะคะแต่เรียกว่าตัวคุณทำได้อ่าพยายามออกมาจากเอ่อไม้กั้นเหล่านี้แล้วทะลุไปให้ได้จริงๆไพ่มันเชื่อมกันนะถ้าถ้ามองกันตรงๆแล้วอะเห็นไหมเขาก็สร้าง สร้างดาบขึ้นมาอยู่เหมือนกันถ้าคุณรักเขาจริง ก็ พังไม้ซะพังดาบนี้ซะแล้วไปอยู่ใกล้ๆเขาไปให้กำลังใจเขาเออเป็นแบบ อารมณ์เหมือนเจ้าหญิงวุ่นวายหรือกับเจ้าชายเย็นชาเอออารมณ์ประมาณนั้นนะคะเนาะให้กำลังใจเขาหน่อย รีว่าการที่อยู่ใกล้ๆเขาแต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาหนักใจขึ้นกว่าเดิมนะ <laughs> อย่างนี้คืออาจจะทำให้เขาหนักใจยิ่งกว่าเดิมเออนะคะอ่าทำยังไงต่อ อาจจะพากันไปมูก็ได้นะเออพากันไปมูพากันไปขอพรเพื่อขอพลังงานดีๆแบบ ขอขอให้แบบเรามีตัวเขาและเราอ่ะมีพลังงานที่ดีๆอ่ะเออส่งแบบพลังงานดีๆให้แก่กันอ่ะเออหรือคำพูดดีๆก็ได้เนาะหรือการที่ไปยกเคสตัวอย่างที่แบบคนที่แบบเฮ้ยเขาเคยทำอย่างนี้มาก่อนแล้วแบบ ลองอย่างนี้สิมันดีนะเธอมันดีนะแกอะไรเงี้ยลองดูเออไปแนะนำเขาดูนะคะเผื่อมันก็จะเป็นกำลังใจให้กับตัวเขาด้วยไพ่ใบสุดท้ายค่ะ เขาจะได้รับการสื่อสารที่ดีนะคะจากคุณนะคะเนี่ยเราพูดกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยเห็นไหมคุณน่ะจะแบบเหมือนค่อยๆสื่อสารเรียงลำดับขั้นตอนทำให้ ขั้นตอนสภาวะจิตใจเขาดีขึ้นอืมแล้วเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากคุณอ่า เนาะนั่นแปลว่าถ้าเออคนเรามันผ่านช่วงเวลาที่ที่แย่ๆมาด้วยกันน่ะ มันก็จะจับมือกันแน่นขึ้น แล้วมันก็อาจจะเปลี่ยนพลังงานจาก เออวันเนี้ย ก็ยังไม่ได้สนใจแต่วันหนึ่งอาจจะหันมามองคุณก็ได้เพราะว่าคุณอยู่ข้างข้างเขาในวันที่เขาก็รู้สึกแบบ ท้อแท้ใจนะคะ เอยอ่านแล้วรู้สึกว่าไพ่มันเชื่อมโยงกันมาก ๆเลย แล้วก็แบบเออนะคะ อ่านอ่านตามความรู้สึกออกมา ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้ตรงคลิปนี้ใช่ก็อย่าลืมเอาวิธีที่เอ่อลี่อ่านไปเนี่ยลองไปใช้ดูมันอาจจะอยู่ขั้นตอนของกึ่งกลางเรื่องที่ลี่อ่านก็ได้ แล้วเราคุณลองไปสานต่อดู มันอาจจะเป็นอนาคตของคุณที่ดี ระหว่างคุณกับเขาก็ได้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ